สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะตอนนี้พี่เสือก็มากับลุงช่างนะแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์อีกหลายช่องนะครับ เดินทางมาถึงที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมแล้วนะฮะ มีอะไรที่น่าสนใจในคลิปนี้นะฮะ ตามพี่เสือไปดูกันเลย นะตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่มีการปั้น นะพญานาค
อืม โอ้เป็นค่ะ
อันนี้ปั้นเสร็จแล้วหรือเปล่า อันนี้น่าจะเสร็จแล้วนะฮะ
ฮะ อะไรนะ อืม
มาเพลง อยู่ติดถนนเลยนะฮะ ขวามือก็มาจากสกลนครนะครับผม โอ้ ดูลักษณะนะฮะจากโครงสร้างที่เห็นตอนนี้นะ จะเลื้อยไปเลื้อยมานะมีความยาวมากเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าองค์ไม่ได้ใหญ่มากก็นะครับ สูงประมาณสัก4 เมตรนะฮะความสูงนะครับผม แต่ตรงเกล็ดนี่จะสวยมากนะครับ
อ๋ออันนี้คือรับงานมาแล้ว อ๋อเสือคือรับงานมาแล้ว ทำแล้วก็ยก
อ๋อทำแล้วยกไปเหรอ อ๋อ มีหน้าเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะคุณผู้ชมนะฮะ โครงสร้างเนี่ยนะเนาะนะฮะจะยังไม่มีการทำฐานเนาะนะฮะเพราะว่า ทำเสร็จต้องยกไป นี่ไง
แต่ว่าเป็นองค์เล็ก
ก็จะนี่
อ่า
เพื่อจะได้เคลื่อนย้ายได้สะดวกเนาะ
เคลื่อนย้าย
แต่เกล็ดสวยมากเลยนะ เกล็ดปีลักษณะคล้ายๆลายไทยด้วย
อ๋อเสร็จ น่าจะเป็นที่หนึ่ง วันนี้เสือแต่งหล่อมากเลยวันนี้
อันนี้เขาน่าจะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดแค่รับปั้นเนาะ
วันนี้เสือแต่ง ค่ะ
มันเป็นจุดที่เขารับปั้นนะคุณผู้ชมนะเสร็จแล้วก็จะมีการ
ดูนะรองเท้านะถุงเท้า
ย้ายไปตามที่นะ
สีขาวนะวันนี้
ผู้ว่าจ้างเนาะนะฮะกำหนดเอาไว้นะครับผม
ช่างพามาก็มานะ FC นะ วันนี้น่าจะมาทำธุระนะคะ
แต่ขนาดนี้ก็กำลังสวยอันนี้น่าจะเป็นที่เขาไปประดับตาม
โอ้อันนี้
สำนักงานออฟฟิศ
สงสัยงาน ยาวมากเลยนะคะ
ที่ต่างๆเขาประดับตามที่ต่างๆ อ๋อน้องสงสัยอะไร น้องสงสัยอะไรคะ อ๋อ
อันนั้น
เป็นลูกตา น้องสงสัยว่าตรงไหนเราถามได้ลูกถามได้
จะเห็นว่าจะมีฐานนะฮะสำหรับการเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะแล้วก็
ถามได้ ถ้าตอบได้ก็จะตอบ
นะนอกจากจะมีฐานแล้วนี่นะฮะจะมีเนี่ยนะครับ
ตรงไหนตรงไหน
นี่นะฮะได้สังเกตไหมคุณผู้ชมดูนะฮะนี่จะมีเหล็กเนาะนะฮะ
มีสังเกตด้วย
จะมีเหล็กงอๆนะฮะเพื่อใช้สลิงยกเนาะนะฮะตอนเคลื่อนย้ายนะครับผม
ใช่ใช่เขาทำเหล็กไว้
นี่นะจะได้เคลื่อนย้ายนะฮะ
เออเคลื่อนย้าย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ทำ
เฮ้ยมาแล้วแต่เพลง ฮะ เออเลี้ยงวัวเขาก็เลยปลูกหญ้าหวานมาให้กิน
สวยนะเสือ
องค์นี้สวยประดับตามออฟฟิศตามบ้านเนี่ย
น้องต้นอ้อลองชิมไหมลูกหญ้าหวานไหม กินได้ไหมก็ไม่แน่ใจลูกก็ใบบัว
ไม่ได้
โอ้
วิธีการ ทำพญานาคเนาะนะหรือว่าปั้นพญานาคนี่นะครับก็จะ มี ตามที่เราเคยเห็น ช่างสรายุทธพุทธศิลป์ปั้นนะฮะกับที่นี่ก็ ไม่ได้มีแต่ความแตกต่างกันนะคุณผู้ชมนะฮะ ก็จะมีเหล็กเนาะนะโครงสร้างนะชั้นในก็จะเป็นเหล็กเนาะแล้วก็ตามด้วย นะแผ่นนะเหล็กแผ่นเหล็กเส้นเนาะนะฮะเล็กๆนะฮะมาห่อไว้เนาะนะครับ
บรรยายไม่ถูกอ่ะ แล้วแบบนี้จะยกไปยังไงพี่เสือ
ยกได้
คิดว่ายังไงต้องตัดไหม
นี่ไง ก็น่าจะตัดแหละ
ใช่ไหมหนูก็ว่ายาวแบบนี้หนูก็ว่าน่าจะ
คือทำเป็นโครงสร้างเอาไว้ก่อนไง
ใช่ไหม
เสร็จแล้วพอตอนที่จะมีการ ฉาบลงไปแล้วก็ทำเกล็ดเขาก็จะเว้นส่วนที่จะมีการยกเอาไว้ แล้วช่างก็ไปทำต่อ ตอนที่เขายกไปส่งแล้วช่างก็ไปทำต่อส่วนที่เป็นรอยต่อ
มันเหมือนเราย้ายองค์ปู่มา
ใช่ลักษณะนั้นแหละ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นแบบยาวเนาะ
เพราะเป็นแบบยาวมาก
ป้ายข้างหน้าเขียนว่าอะไร
ยังไม่เห็นป้ายเลย
ไปดีเดินไป
อ้าว โอเคนะฮะ เราเดินไปดูป้ายก่อน พอดีว่าเดินไปไม่ถึงป้ายนะฮะเมื่อกี้นะ
ไปดู มาติดต่อ เขียนว่า
สอศรีอัมพร
สอสีอำพร
น่าจะเป็นชื่อร้านที่รับปั้นนั่นแหละ ที่เขารับปั้นเนาะนะฮะสอศรีอัมพรนะฮะ
สอสีอัมพร
คุณผู้ชมก็ลองไป search ดูใน Google น่าจะมีข้อมูลอยู่นะครับ
สอสีอัมพรอยู่ตอนนี้เราอยู่นาแกใช่ไหม
อำเภอนาแกฮะ
อำเภอนาแก
สอศรีอัมพรอำเภอนาแก search Google แบบนี้น่าจะเจอนะฮะ
สงสัย หนูว่าลุงอนุวัฒน์แก search ดูแล้วแกถึงพาไอ้นี่แก
อ๋อ
หาข้อมูลแล้วแกก็ติดต่อ
ครับ
อะไรไว้อะไรแบบนี้
พี่อนุวัฒน์เป็นคนพาลุงช่างแล้วก็พวกเรามานะคุณผู้ชม
แบบประสานพี่เสือซูมเข้าไปข้างบนสวยไหม เนาะ แบบรายละเอียดอะ
เกล็ดสวย
เกล็ดสวย
เกล็ดเป็นลายไทย
ใช่หนูก็คิดว่าอย่างนี้เกล็ดเป็นลายไทย
โอ้ดูเลขให้หน่อย
849
ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ได้พามาดูนะฮะการปั้นพญานาคนะฮะนอกสถานที่นะฮะ และที่สำคัญเลยปั้นเพื่อเตรียมย้ายเนาะนะฮะไม่เหมือนกับตอนที่เราดูอยู่ที่ร้านองค์ปู่เนาะนะฮะที่ช่างนะฮะช่างนโคกช่างแพรวนะฮะมาปั้นนะอยู่ในสถานที่นะคุณผู้ชมเนาะนะ นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ